<laughs> โตโยจะไปไหนนะ นี่โตโยเล่นอย่างนะ เล่นอยู่ไหนนี่ เล่นอยู่เจียงใหม่
จะนั่งประกบเพื่อน
เครื่องบินมาแล้ว อุ้ย
ก่ำลังมา เตรียมผ่อ
มาตังไหนนะ เครื่องบินอะหยังนะ
อันเนาะ
เครื่องบินสีแดงเอเชีย โตโย
หันเนาะ
หันเนาะ เฮ้นะ บนหัวโตโยเฮ้นะ
ถอย ถอย ถอย
หันเนาะ
หันก่อนนะ
ก้องเฮ้ฮอกะ
ปู๊นเนี่ย
กี้กะงี้ ง่อย ง่อยมันกะ
อยู่ปู๊นแล้วเนี่ย ปู๊นเนี่ยหันเนาะ
สีแดงกั๋นไหน
สีแดง สีหยัง
อ่ะ มันไปละ เดี๋ยวก่อน เราผ่อกั๋นใหม่ อ่ะ ขี่ก่อน ขี่รถก่อน
เออ หันแล้ว บ๊ายบาย
ขี่รถก่อน
อ่ะ ขี่รถต่อ
อ่ะ ขี่รถต่อ ขี่เหมือนปีกอะ นี่นะแม่กระทานี่แล้วเหรอ ครับ เออ โตโยกับปี้แข่งกั๋น <laughs> โตโยก็ขี่ไปเพ่กะ หื้อปี้ตวยก้นโตโยกะ <laughs> ป้อ หื้อทายป้อ